จิตวิทยาจงทำตัวเงียบๆแล้วปล่อยให้คนที่หน้าไหว้หลังหลอกแพ้ภัยของตัวเขาเอง คุณเคยเจอไหม คนที่ยิ้มให้คุณอย่างเป็นมิตรแต่ลับหลังกลับวางแผนทำร้าย คนที่หน้าไหว้หลังหลอกหน้าเหมือนเพื่อนแต่ใจกลับแทงข้างหลัง คนแบบนี้ไม่ได้หายาก แต่ปัญหาคือเรามักตกหลุมพรางความเชื่อใจ และหลงเชื่อในภาพลักษณ์ภายนอกของเขา และถ้าคุณเคยเจอแบบนี้ คุณคงรู้ดีว่าการเผชิญหน้าและทะเลาะด้วยความโกรธไม่ได้ช่วยอะไร บางครั้งมันกลับทำให้สถานการณ์แย่ลง ทำให้เราเสียพลังงานเสียโอกาส และเสียสมาธิในสิ่งที่สำคัญจริงๆ ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน และเกมจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูดและรอยยิ้ม สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การเอาชนะด้วยเสียงดัง หรือการตอบโต้ทันที แต่คือการเลือกใช้ความเงียบอย่างมีชั้นเชิง การนิ่งเฉยไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นอาวุธชั้นยอด ที่ช่วยให้คุณควบคุมสถานการณ์ได้อย่างชาญฉลาด ปล่อยให้คนที่หน้าไหว้หลังหลอกนั้นเปิดเผยตัวเอง และพ่ายแพ้ด้วยการกระทำของเขาเอง ในคลิปนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับ 11 หลักจิตวิทยาที่ลึกซึ้งและใช้งานได้จริง ซึ่งจะเปลี่ยนวิธีคิดของคุณ และทำให้คุณเข้าใจว่า การทำตัวเงียบๆนิ่งๆนั้นคือกลยุทธ์ที่ทรงพลังที่จะทำให้คุณเป็นฝ่ายได้เปรียบในทุกสถานการณ์ คุณจะได้เรียนรู้ว่าทำไมการพูดน้อยกว่ารู้มากกว่า และใช้เวลาสังเกตแทนการตอบโต้ทันที จะช่วยให้คุณไม่ตกเป็นเหยื่อของคนสองหน้าอีกต่อไป ถ้าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีคิด พร้อมที่จะใช้พลังของความเงียบเป็นเกราะป้องกันและอาวุธที่ทรงพลัง คลิปนี้คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้คุณเดินผ่านความซับซ้อนของโลกใบนี้ ได้อย่างมั่นใจและสง่างาม 1. ความเงียบคือเกราะกำบังของผู้มีสติ ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงดังจอแจการพูดมากอาจกลายเป็นจุดอ่อน โดยไม่รู้ตัวคนที่ใช้คำพูดเป็นเครื่องมือปกป้องตัวเองมักเผลอเปิดเผยจุดบอดของตนต่อหน้าผู้อื่น โดยไม่ทันสังเกต แต่สำหรับผู้ที่เรียนรู้ว่าความเงียบคือพลัง และรู้จักใช้มันอย่างชาญฉลาดกลับสามารถกลายเป็นผู้ที่มีภูมิคุ้มกันทางใจที่แข็งแกร่งที่สุด ความเงียบไม่ใช่ความอ่อนแอตรงกันข้ามมันคือการควบคุมภายในอย่างมีวุฒิภาวะ เป็นการแสดงออกของความมั่นคงความกล้าหาญ และการไม่ยอมตกเป็นเครื่องมือของอารมณ์ชั่ววูบในเชิงจิตวิทยาคนที่สามารถนิ่งได้ในสถานการณ์ที่วุ่นวายหรือเมื่อถูกกระตุ้นจากการกระทำที่ไม่จริงใจของผู้อื่นมักมีระดับความฉลาดทางอารมณ์สูง ซึ่งเป็นคุณสมบัติของผู้นำที่แท้จริง ผู้ที่หน้าไหว้หลังหลอกมักจะใช้คำพูดหรือท่าทีที่ดูนอบน้อมเพื่อสร้างภาพลักษณ์แต่ในเบื้องหลังกลับบั่นทอนหรือซ่อนมีดไว้หลังรอยยิ้มพวกเขามักเชื่อว่าตนเองฉลาดกว่ารู้ทันกว่าและสามารถควบคุมผู้อื่นได้ด้วยเล่ห์กลซึ่งในระยะสั้นอาจดูได้ผลแต่ในระยะยาวพฤติกรรมเหล่านี้มักย้อนกลับมาทำร้ายตนเองเพราะการแสร้งทำหรือโกหกต้องใช้พลังงานมหาศาลในการรักษา ภาพและต้องจำให้ได้ว่าตนได้โกหกอะไรไว้กับใครซึ่งในที่สุดความจริงก็จะค่อยๆโผล่ออกมาเมื่อจิตใจเขาอ่อนแรงลง ในทางตรงกันข้ามคนที่เลือกจะเงียบเมื่อพบเจอคนไม่จริงใจคือคนที่เลือกวางตัวให้นิ่งไม่ยอมให้ความโกรธหรือความรู้สึกส่วนตัวกลายเป็นเครื่องมือให้เขาถูกหลอกใช้เขาไม่เสียพลังงานในการตอบโต้แต่เลือกใช้การนิ่งดูเป็นเครื่องมือสะท้อนความจริง การเงียบไม่ได้แปลว่าไม่รู้ไม่เห็นหรือไม่เจ็บแต่คือการตัดสินใจที่จะไม่ตอบสนองในแบบที่อีกฝ่ายคาดหวังเป็นการดึงอำนาจการควบคุมกลับมาอยู่ในมือเราอย่างสุขุมและเฉียบขาด ลองสังเกตดูว่าในทุกๆกลุ่มสังคมคนที่นิ่งที่สุดมักเป็นคนที่รู้มากที่สุดแต่พูดน้อยที่สุดเพราะเขาเข้าใจว่าความจริงไม่ต้องตะโกนก็ได้ยิน และเขายังรู้ด้วยว่าคนที่ไม่จริงใจแพ้ภัยตัวเองเสมอเพราะเขาจะหลงคิดว่าไม่มีใครรู้แต่จริงๆแล้วคนที่เงียบรู้หมด ดังนั้นการเงียบจึงไม่ใช่การยอมแพ้แต่มันคือการเฝ้ารอ ให้คนที่หน้าไหว้หลังหลอกแพ้ภัยของตัวเองไปอย่างช้าๆโดยไม่ต้องเปลืองแรงเราแม้แต่คำเดียว 2. จงเป็นคนเงียบที่ฟังอย่างตั้งใจเพราะข้อมูลคืออำนาจ ในโลกที่คนส่วนใหญ่มุ่งรีบพูดเพื่อให้ตัวเองดูฉลาดรู้เยอะหรือเพื่อชิงพื้นที่ในการควบคุมบทสนทนาคนที่เงียบและฟังกลับกลายเป็นผู้ที่ได้เปรียบที่สุดโดยไม่ต้องออกแรง ฟังดูเหมือนขัดแย้งกันใช่ไหม แต่ในเชิงจิตวิทยาคนที่เงียบและตั้งใจฟังคือคนที่เข้าใจกลไกของอำนาจซ่อนรูปอย่างลึกซึ้งเพราะในขณะที่คนอื่นกำลังพรั่งพรูพูดออกมาโดยไม่ทันได้ไตร่ตรองเรากลับเก็บเกี่ยวข้อมูลได้อย่างเงียบๆทุกคำที่พูดคือเบาะแสทุกท่าทีที่แสดงออกคือร่องรอยและทุกช่องว่างระหว่างถ้อยคำคือความจริงที่หลุดออกมาโดยไม่รู้ตัว คนที่หน้าไหว้หลังหลอกมักคิดว่าตัวเองเหนือกว่าเพราะเขาพูดเก่งเขารู้ว่าจะสวมหน้ากากแบบไหนให้ดูไว้ใจได้พูดแบบไหนให้ดูนอบน้อมแต่สิ่งที่เขามองข้ามไปคือคนที่เงียบไม่ได้แปลว่าเชื่อสิ่งที่เขาพูดและไม่จำเป็นต้องตอบกลับณตอนนั้นเพราะคนที่ฟังอยู่เงียบๆเขากำลังวิเคราะห์การฟังอย่างตั้งใจคือทักษะสำคัญของผู้ที่คิดเป็นพูดเป็นและมองเกมออกเพราะขณะที่เราฟังเราได้เรียนรู้ทั้งพฤติกรรมความคิดความไม่สอดคล้องของคำพูดกับท่าทีและสำคัญที่สุด ได้เรียนรู้ว่าใครคือตัวจริงและใครคือตัวแสดง ข้อมูลคืออำนาจและอำนาจที่แท้จริงคืออำนาจที่ได้มาจากความเงียบเมื่อคุณไม่ต้องรีบอวดความคิดไม่ต้องพยายามแสดงออกให้เด่นคุณจะกลายเป็นผู้มีพื้นที่ทางจิตวิทยาในใจคนอื่นทันทีเพราะคนเราย่อมรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่กับคนที่ฟังไม่ตัดสินไม่แทรกไม่รีบชี้นำแต่นั่นแหละคือกับดักของคนไม่จริงใจเพราะเขาจะเผลอเปิดเผยตัวเองอย่างไม่รู้ตัว ยิ่งคุณเงียบคนอื่นจะยิ่งพูดยิ่งเขาพูดมากเท่าไหร่โอกาสที่เขาจะเปิดเผยสิ่งที่ไม่ควรพูดก็ยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้นและนั่นแหละ คือสิ่งที่คนฉลาดฟังได้ยินมากกว่าคำพูด สุดท้ายแล้วคนที่เก็บข้อมูลได้มากกว่าจะเป็นผู้วางแผนได้ดีกว่า และเมื่อถึงเวลาคนเงียบที่รู้มากที่สุดนั่นแหละ คือคนที่ถือไพ่เหนือกว่า เพราะฉะนั้นอย่ารีบพูดเพื่อให้คนอื่นรู้ว่าเรารู้แค่ไหนแต่จงเงียบเพื่อให้เรารู้ว่าเขาไม่รู้ว่าเรารู้อะไรบ้าง 3. อย่าตอบโต้ด้วยอารมณ์แต่จงสังเกตด้วยปัญญา ในชีวิตจริงเราทุกคนต้องเคยเผชิญกับสถานการณ์ที่รู้สึกคันไม้คันมือ อยากจะพูดตอบกลับทันที โดยเฉพาะเมื่อต้องเจอกับคนที่หน้าไหว้หลังหลอกพูดดีต่อหน้า แต่แอบทำลับหลังพอรู้ทันก็อยากจะเปิดโปงอยากจะแฉอยากจะเอาคืนให้สะสม แต่จงหยุดไว้ก่อน เพราะนั่นคือกับดักทางอารมณ์ที่พวกเขาหวังให้คุณตกลงไปเพื่อที่จะเอาเรื่องนั้นมาเล่นงานคุณกลับในภายหลัง ในเชิงจิตวิทยาการตอบโต้ด้วยอารมณ์มักทำให้เราตกเป็นเหยื่อของเกมที่อีกฝ่ายวางไว้ เพราะเมื่อเราสูญเสียการควบคุมตนเองแค่เพียงเสี้ยววินาทีเดียวพวกเขาก็จะใช้จังหวะนั้นสร้างเรื่องสร้างภาพสร้างสถานการณ์กลับมาทำให้เราดูแย่ได้อย่างง่ายดาย คนที่เจตนาไม่จริงใจมักวางหมากลึกพูดหวานแต่ใจแข็งพวกเขาไม่หวังให้คุณชนะด้วยความจริงแต่หวังให้คุณแพ้ด้วยความใจร้อน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมีไม่ใช่ปากที่ไวกว่าแต่อยู่ที่ใจที่นิ่งกว่า จงเปลี่ยนจากความรู้สึกอยากตอบโต้มาเป็นอยากสังเกตแทนเพราะการสังเกตด้วยปัญญาคืออาวุธลับของคนมีวุฒิภาวะสูงคุณจะเริ่มเห็นพฤติกรรมที่ซ้ำๆของอีกฝ่ายเริ่มจับจังหวะได้ว่าเขาใช้คำพูดลักษณะไหนในการหลอกลวงเริ่มมองเห็นว่าเขากำลังกลัวอะไรและพยายามปกปิดอะไรอยู่ การตอบโต้ทันทีอาจให้ความรู้สึกสะใจเพียงชั่วครู่แต่การนิ่งดูและเก็บข้อมูลไว้เป็นหลักฐานจะทำให้คุณถือไพ่เหนือกว่าในระยะยาว และเมื่อเวลาสุกงอมความจริงจะเผยตัวเองออกมาโดยไม่ต้องป่าวประกาศคนอื่นจะเห็นเองว่าใครจริงใจใครเสแสร้ง จำไว้เสมอว่าความอดทนของคุณคือความพ่ายแพ้ของเขา และความนิ่งของคุณคือการเปิดโปงที่เจ็บลึกกว่าเสียงตะโกนหลายเท่า จงอย่าตอบโต้ด้วยอารมณ์แต่จงสังเกตด้วยปัญญาเพราะในท้ายที่สุดแล้วคนที่มีปัญญาย่อมชนะใจตัวเองและปล่อยให้คนที่หน้าไหว้หลังหลอก พังด้วยเงาของตัวเอง 4. การนิ่งไม่ใช่การยอมแพ้แต่คือการถอนตัวจากเกมที่ไม่คู่ควร ในโลกที่เต็มไปด้วยการช่วงชิงความไม่จริงใจและการแสร้งทำเพื่อผลประโยชน์เฉพาะหน้าหลายครั้งคุณอาจถูกดึงเข้าไปในเกมจิตวิทยาที่คุณไม่สมัครใจจะเล่นบางครั้งเป็นเกมของการสร้างภาพบางครั้งเป็นเกมของการใส่ร้ายบางครั้งคือเกมของการทดสอบความอดทนของคุณ และคุณจะถูกยั่วให้เล่นเกมนั้นอย่างไม่รู้ตัว คนที่หน้าไหว้หลังหลอกจะใช้วิธีต่างๆในการยั่วยุสร้างเรื่องอย่างเชิงพูดจาบั่นทอนหรือแม้กระทั่งสร้างสถานการณ์ให้คุณต้องออกมาแก้ตัว พวกเขาทำทุกอย่างเพื่อดึงคุณลงมาเล่นเกมเดียวกับเขาเพราะเมื่อคุณลงไปอยู่ในระดับเดียวกันเขาจะเริ่มได้เปรียบ แต่การที่คุณไม่เล่นเกมนั้นไม่ได้แปลว่าคุณยอมแพ้ มันคือการเลือกถอนตัวอย่างมีเกียรติจากเกมที่คุณรู้ว่าไม่มีอะไรคุ้มค่าพอให้คุณเสียพลังเสียเวลาหรือเสียศักดิ์ศรี ในเชิงจิตวิทยานี่คือหลักของ self preservation หรือการรักษาตัวตนที่แท้จริงไว้ให้มั่นคงการนิ่งและถอยออกจากสถานการณ์ที่สกปรกคือการประกาศอย่างเงียบๆว่าฉันไม่ยินดีจะเปลืองพลังกับเรื่องไร้สาระ และในขณะเดียวกันคุณก็กำลังแสดงพลังอำนาจอย่างลึกซึ้งโดยไม่ต้องเปล่งเสียง เพราะในท้ายที่สุดคนที่อยู่ในเกมแบบนั้นเขาไม่ได้เล่นเพื่อชนะอย่างมีศักดิ์ศรีเขาเล่นเพื่อลากทุกคนลงไปแพ้ด้วยกัน เมื่อคุณเลือกที่จะไม่ลงไปยุ่งเกี่ยวคุณจะไม่ถูกดึงลงสู่ระดับเดียวกับเขาคุณยังยืนอยู่บนพื้นฐานของสติปัญญา และความแน่วแน่ในจริยธรรมของตัวเองซึ่งเป็นสิ่งที่อีกฝ่ายไม่มี และเมื่อเกมดำเนินไปเรื่อยๆโดยไม่มีคุณเขาจะค่อยๆแสดงท่าแท้ออกมาให้ทุกคนเห็น โดยไม่ต้องมีใครช่วยเปิดโปงเพราะไม่มีใครปลอมตัวได้นานเมื่อไม่มีเหยื่อให้เล่นด้วยเขาจะเริ่มเปิดหน้าเองโดยไม่รู้ตัว จำไว้เสมอว่าบางการเงียบคือการโต้กลับที่ดังกว่าคำพูดใดๆและบางการถอยคือการรักษาคุณค่าในตัวคุณไว้เหนือทุกเกมต่ำตมที่เขาสร้างขึ้น อย่าเสียเวลาพิสูจน์ตัวเองในเกมที่ไม่คู่ควร จงถอยอย่างสง่างามและปล่อยให้เขาแพ้ในสนามที่เขาคิดว่าเขาคุมเกมได้ 5. คนจริงไม่รีบอวดเพราะผลลัพธ์จะเป็นคนพูดแทนเรา ในสังคมที่เสียงดังกลบความจริงและภาพลักษณ์ถูกจัดฉากขึ้นด้วยคำพูดและพฤติกรรมที่เสแสร้งคนจำนวนมากมักรีบร้อนอวดเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือทั้งที่ยังไม่ได้พิสูจน์อะไรเลย แต่คนที่รู้จริงและมั่นคงในตัวเองกลับเลือกที่จะนิ่งไม่พูดมากไม่รีบอวดไม่ต้องแสดงตนในทุกเวทีเพราะพวกเขารู้ดีว่าคำพูดนั้นถูกลืมได้ง่ายแต่ผลลัพธ์ที่จับต้องได้ต่างหากที่จะอยู่ในใจผู้คนไปนาน คนหน้าไหว้หลังหลอกมักมีลักษณะเหมือนกันคือพูดเก่งแต่ทำไม่จริงชอบพูดให้ตัวเองดูดีใช้คำหวานเพื่อปกปิดเจตนาใช้เรื่องแต่งเพื่อข่มผู้อื่นและสร้างภาพลักษณ์ที่เกินจริงเพื่อกลบความกลวงเปล่าข้างในพวกเขารีบขายตัวเองโดยไม่เข้าใจว่าโลกนี้ไม่ได้ตัดสินคนจากคำพูดเพียงอย่างเดียว ในทางจิตวิทยาพฤติกรรมแบบนี้เรียกว่า overcompensation คือการพยายามเติมเต็มสิ่งที่ขาดภายในด้วยการสร้างภาพภายนอกให้ดูแข็งแรงดูเก่งดูดี แต่ในความเป็นจริงคือการเผยจุดอ่อนโดยไม่รู้ตัว ในทางกลับกันคนจริงไม่จำเป็นต้องรีบพูดไม่จำเป็นต้องประกาศความสำเร็จเพราะเขารู้ว่าเมื่อผลลัพธ์เกิดขึ้นจริงคนอื่นจะเห็นเองและพูดถึงเอง ความเงียบของเขาจึงกลายเป็นภาษาที่ทรงพลังเพราะทุกครั้งที่เขาเงียบเขากำลังใช้เวลาไปกับการลงมือทำไม่ใช่การพูดให้ใครเชื่อแต่เป็นการสร้างบางอย่างให้มันพูดแทนเขาในวันข้างหน้า ในที่สุดความแตกต่างจะปรากฏอย่างชัดเจน คนที่พูดเยอะจะเริ่มวงเวียนอยู่กับคำเดิมๆ เพราะไม่มีอะไรใหม่จะโชว์ส่วนคนที่เงียบกลับค่อยๆมีผลงานมีความเปลี่ยนแปลงมีหลักฐานชัดเจนจนแม้ไม่พูด ผู้คนก็รู้ว่าเขาคือใคร จงเป็นคนเงียบที่ปล่อยให้ผลงานเปล่งเสียง จงเป็นคนสุขุมที่ให้ความสำเร็จเป็นคำตอบของทุกข้อสงสัย และสุดท้ายคนที่หน้าไหว้หลังหลอกจะพ่ายแพ้ต่อคนจริง โดยไม่ต้องมีการเผชิญหน้าเลยแม้แต่น้อย เพราะคำพูดที่ไม่มีแก่นสาร จะไม่มีวันสู้กับความจริงที่จับต้องได้ 6. ปล่อยให้เขาพูดมากแล้ว เขาจะพลาดด้วยปากของเขาเอง บางคนเชื่อว่าการพูดเยอะคือความฉลาด แต่ในความเป็นจริงการพูดมากเกินไปต่างหากคือช่องโหว่ของคนที่ควบคุมตนเองไม่เก่ง คนที่หน้าไหว้หลังหลอกมักมีพฤติกรรมเด่นที่คล้ายกันอยู่ข้อหนึ่งคือปากไวใจร้อน และมักพูดเกินความจริง เพราะพวกเขาต้องใช้คำพูดในการแต่งภาพลักษณ์ปกปิดความไม่จริงใจและเบี่ยงเบนความผิด หรือความล้มเหลวไปให้คนอื่น และในขณะที่พวกเขากำลังใช้ปากเพื่อควบคุมสิ่งรอบตัว พวกเขากำลังเปิดเผยตัวเองโดยไม่รู้ตัว ในทางจิตวิทยาพฤติกรรมแบบนี้จัดอยู่ในลักษณะของ self-sabotage หรือการทำลายตัวเองแบบไม่รู้ตัว เพราะทุกครั้งที่คนเราพูดมากเกินไปความเผลอความขัดแย้งของข้อมูลและอารมณ์ที่หลุดออกมาจะเริ่มทำให้คำพูดขาดความน่าเชื่อถืออย่างช้าๆ และนั่นแหละคือจุดที่คนเงียบได้เปรียบอย่างแท้จริง คนที่นิ่งฟังและเก็บข้อมูลจะมองเห็นช่องโหว่จากคำพูดที่วนไปวนมาสังเกตคำที่ขัดกันเองในเรื่องเดิมๆเห็นได้แม้แต่ในน้ำเสียงและสีหน้าว่าคนที่พูดมากนั้นกำลังเริ่มกลัวความจริงมากแค่ไหน ไม่จำเป็นต้องเถียงไม่ต้องรีบโต้กลับ แค่เปิดพื้นที่ให้เขาพูดต่อไป และในที่สุดเขาจะเปิดเผยสิ่งที่เขาไม่ตั้งใจเปิดเองด้วยปากของเขาเอง นี่คือหนึ่งในเทคนิคจิตวิทยาที่เก่าแก่แต่ยังทรงพลังที่สุด ปล่อยให้คนที่เสแสร้งได้ใช้คำพูดของเขาทำลายตัวเอง ไม่ใช่ด้วยคำด่าแต่ด้วยความจริงที่เขาคุมไม่อยู่ ไม่ใช่ด้วยอารมณ์แต่ด้วยกับดักของความเงียบ คนที่พูดมากมักมั่นใจว่าไม่มีใครรู้ทัน แต่เขาลืมไปว่าคนที่เงียบนั้นไม่ได้โง่แค่ยังไม่พูด และเมื่อวันหนึ่งความจริงเปิดเผยคนที่เคยพูดมากจะไม่มีคำไหนมากพออธิบายความน่าเชื่อถือที่เขาสูญเสียไป จงนิ่งและปล่อยให้เขาพลาดเอง เพราะบางครั้งศัตรูที่น่ากลัวที่สุดของคนหลอกลวง ก็คือปากของตัวเอง 7. ยิ่งเงียบยิ่งสูงยิ่งนิ่งยิ่งมีพลัง คนที่ใจร้อนมักตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์ แต่คนที่นิ่งได้กลับกลายเป็นเจ้าของสถานการณ์ ในโลกที่เสียงดังแทบไม่เคยหยุด ในสังคมที่ใครๆก็อยากรีบพูดรีบแสดงรีบเอาชนะ มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เข้าใจว่า พลังที่แท้จริงซ่อนอยู่ในความเงียบ คนที่เงียบไม่ใช่เพราะไม่รู้ แต่เพราะรู้มากจนพอใจแล้วที่จะไม่พูด และคนที่นิ่งไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะเขาแข็งแกร่งพอที่จะไม่ต้องรีบขยับให้ใครเห็น ในเชิงจิตวิทยาการนิ่งและเงียบโดยมีสติเป็นสัญญาณของ emotional intelligence หรือความฉลาดทางอารมณ์ ซึ่งมีพลังมหาศาลในการควบคุมสถานการณ์ความสัมพันธ์ และความเคารพจากผู้อื่น คนที่ยิ่งเงียบจะยิ่งถูกจับตามอง คนที่ยิ่งนิ่งจะยิ่งทำให้คนอื่นอยากฟังในวันที่เขาเริ่มพูด ในขณะที่คนหน้าไหว้หลังหลอกพยายามวิ่งไล่สร้างภาพวิ่งวนอวดอ้าง และพูดมากเกินจำเป็น คนที่เงียบกลับค่อยๆสะสมพลังใจพลังสติ และพลังปัญญาอย่างเงียบๆเพื่อให้ทุกก้าวที่เขาเดิน มีน้ำหนักมากพอจะสั่นสะเทือนได้โดยไม่ต้องตะโกน จิตวิทยาของความนิ่งคืออำนาจที่มองไม่เห็น แต่มันรู้สึกได้จากบรรยากาศ จากท่าที จากสายตา จากความมั่นคงที่ไม่ต้องอธิบาย และนั่นคือเหตุผลที่คนที่นิ่งไม่เคยต้องรีบ ไม่เคยต้องพิสูจน์อะไรให้ใคร เพราะเขารู้ว่าเวลาจะพูดแทนเขา และผลลัพธ์จะยืนยันความจริงเอง จงนิ่งอย่างผู้มีพลังไม่ใช่นิ่งเพราะกลัว จงเงียบอย่างคนที่มีความมั่นคงไม่ใช่เงียบเพราะจนตรอก ยิ่งเงียบยิ่งดูมีคุณค่า ยิ่งนิ่งยิ่งน่าเกรงขาม และสุดท้ายคนที่ทำตัวหน้าไหว้หลังหลอก จะพ่ายแพ้ให้กับความสงบที่เขาประเมินค่าต่ำเกินไป 8. คนที่ใจร้อนมักถูกคนใจเย็นชนะโดยไม่ต้องออกแรง ในสนามชีวิตไม่ใช่คนที่เสียงดังที่สุดจะชนะเสมอไป ไม่ใช่คนที่เคลื่อนไหวไวที่สุดจะไปถึงเส้นชัยก่อน แต่คือคนที่เย็นพอ จะมองเกมให้ออกและเดินเกมให้แม่น เมื่อคุณเผชิญหน้ากับคนที่หน้าไหว้หลังหลอก คุณจะสังเกตเห็นบางอย่างได้ทันที พวกเขาใจร้อน พูดไว แก้ตัวเร็ว และไม่อดทนรอผลใดๆ เพราะภายใต้เปลือกนอกที่ดูมั่นใจแท้จริงแล้ว คือความไม่มั่นคงในใจที่ต้องรีบเร่งเพื่อกลบเกลื่อน จิตวิทยาเรียกพฤติกรรมเช่นนี้ว่า impulse driven behavior คือการขับเคลื่อนจากแรงกระตุ้นชั่ววูบไม่ผ่านการไตร่ตรองลึกซึ้ง ซึ่งมักนำไปสู่การตัดสินใจผิดพลาด การพูดผิดที่ผิดเวลา และการกระทำที่ไม่คิดหน้าคิดหลัง ในทางตรงกันข้ามคนใจเย็นคือคนที่มีพลังอย่างเงียบงัน เขาไม่เร่งตอบโต้ เขาไม่รีบแสดงออก เขาไม่ตกใจง่าย และเพราะแบบนั้นเขาจึงเห็นเกมทั้งกระดานในขณะที่อีกฝ่ายเห็นแค่ตาต่อไป คนที่ใจเย็นไม่ได้หมายความว่าไม่รู้สึก แต่เขารู้จักบริหารอารมณ์ รู้ว่าช่วงเวลาไหนควรเงียบ ช่วงเวลาไหนควรรอ และเมื่อถึงจังหวะที่ใช่ คำพูดเดียวอาจเปลี่ยนกระดานทั้งแผ่น การอยู่เฉยๆอย่างสุขุมในเวลาที่คนหน้าไหว้หลังหลอกกำลังเต้นด้วยความร้อนรนคือการให้พวกเขาเปิดไพ่ของตัวเองทีละใบ โดยที่เราไม่ต้องแตะไพ่อะไรเลยด้วยซ้ำ ยิ่งเรานิ่ง เขายิ่งร้อนรุ่ม ยิ่งเราช้า เขายิ่งเร่งจนผิดพลาด และในที่สุดคนที่ใจร้อนมักจบลงที่การทำลายตัวเอง ไม่ใช่เพราะมีใครไปต่อสู้ด้วย แต่เพราะเขาไม่เคยมีสติพอจะหยุดดูว่าเขากำลังเร่งไปทางไหน จงเย็นให้เป็นนิ่งให้แม่นและเดินให้คม เพราะในโลกที่คนรีบพลาดคนเย็นจะชนะ โดยแทบไม่ต้องออกแรง 9. จงเก็บพลังไว้กับตัวอย่าให้เขารู้ว่าคุณรู้ทัน ในเกมจิตวิทยาของความสัมพันธ์ และการต่อสู้ในโลกสมัยใหม่การรู้ทันคนที่หน้าไหว้หลังหลังหลอกไม่ใช่จุดจบของเรื่อง แต่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการชนะที่แท้จริง หลายคนที่ถูกหลอกลวงมักรู้สึกอยากเปิดเผยความจริงทันที อยากตอกหน้าคนที่ทรยศ อยากให้คนอื่นรับรู้ว่าเขาโดนหลอก แต่จริงๆ แล้วการเปิดเผยตัวเองเร็วเกินไปอาจกลายเป็นดาบสองคมที่ทำร้ายคุณเองมากกว่าที่คิด เพราะเมื่อคุณแสดงออกว่ารู้ทัน ความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์จะหายไปทันที คนที่หน้าไหว้หลังหลอกจะรู้ตัวทันทีว่าเขาถูกจับได้ และเขาจะรีบปรับตัวรีบวางแผนใหม่ หรือแย่กว่านั้นคือหันมาโจมตีคุณก่อน นั่นทำให้คุณต้องเสียพลังและโอกาสที่จะใช้เกมจิตวิทยาอย่างมีชั้นเชิง นี่คือเหตุผลที่การเก็บพลังไว้กับตัวจึงเป็นกลยุทธ์สำคัญ การรู้เท่าทันแต่ไม่แสดงออกทันทีเป็นเหมือนการเล่นหมากรุกในหัว คุณเห็นกระดานทั้งหมด แต่ยังไม่ขยับหมากที่สำคัญจนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสม ในทางจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่าการเก็บข้อมูลและพลังไว้ใช้เมื่อถึงเวลา การทำเช่นนี้ทำให้คุณได้เปรียบเพราะคุณยังคงควบคุมสถานการณ์ได้ และยังสามารถสังเกตความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามโดยไม่ถูกจับตา นอกจากนี้เมื่อคุณไม่เปิดเผยว่าคุณรู้ทัน คุณทำให้คนที่หน้าไหว้หลังหลอกรู้สึกปลอดภัยเกินไป ซึ่งจะทำให้พวกเขาผิดพลาดมากขึ้น เปิดเผยตัวเองมากขึ้น และสุดท้ายคุณจะมีหลักฐานหรือข้อมูลมากพอที่จะจัดการพวกเขาอย่างเด็ดขาดในเวลาที่คุณเลือก จงจำไว้ว่าการใช้พลังที่แท้จริงไม่ใช่การแสดงออกแบบโจ่งแจ้ง แต่คือการควบคุมเกมในเงามืด เมื่อคุณพูดมากเกินไปก่อนเวลาคุณอาจทำลายโอกาสที่จะได้ชัยชนะที่แท้จริง แต่ถ้าคุณรู้จักเก็บพลังไว้ใช้ความเงียบเป็นดาบคุณจะกลายเป็นผู้ชนะที่ไม่มีใครคาดคิด เพราะความเงียบที่รู้ทันนั้นน่ากลัวกว่าเสียงคำพูดเป็นร้อยเท่า 10. ปล่อยให้เขาหัวเราะเยาะเพราะวันหนึ่งเขาจะอึ้งกับผลลัพธ์ของคุณ ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและการแข่งขันคนที่หน้าไหว้หลังหลอกมักจะใช้กลยุทธ์การดูถูก และหัวเราะเยาะเป็นเครื่องมือหลักเพื่อทำให้คุณสับสนอ่อนแอและสูญเสียกำลังใจ แต่คุณต้องรู้ว่า เสียงหัวเราะของคนอื่นนั้นไม่ได้สะท้อนคุณค่าแท้จริงของคุณ แต่สะท้อนความไม่มั่นคงและความกลัวของพวกเขาเอง จิตวิทยาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า projection เมื่อคนหนึ่งสะท้อนความกลัวความด้อย หรือความไม่มั่นคงของตนเองผ่านการดูถูกหรือเยาะเย้ยผู้อื่น เพราะในใจลึกๆของคนที่หน้าไหว้หลังหลอกนั้น เขากลัวว่าใครบางคนจะประสบความสำเร็จเกินกว่าที่เขาจะรับมือได้ และการดูถูกก็เป็นเพียงวิธีที่เขาใช้เพื่อปกป้องตัวเองและรักษาภาพลักษณ์ปลอมๆของเขา แต่คุณมีทางเลือก ไม่ใช่การตอบโต้อย่างรุนแรงหรือเสียเวลาไปกับการแก้ตัว แต่เป็นการก้มหน้าก้มตาทำงานของตัวเอง เก็บพลังไว้กับเป้าหมาย และปล่อยให้เวลาเป็นพยาน วันหนึ่งผลลัพธ์ของคุณจะดังกว่าเสียงหัวเราะของเขา และความสำเร็จที่แท้จริงจะทำให้เขาต้องอึ้ง เพราะเขาไม่เคยคาดคิดว่าเสียงหัวเราะเยาะนั้นจะกลายเป็นน้ำเสียงแห่งความเงียบงันเมื่อเห็นคุณประสบความสำเร็จ นี่คือเหตุผลที่การปล่อยให้เขาหัวเราะเยาะไม่ใช่เรื่องของความอ่อนแอ แต่เป็นการใช้ความอดทน และความมั่นใจในตัวเองเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ยิ่งเขาหัวเราะเยาะมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมีแรงผลักดันที่จะพิสูจน์ตัวเองมากขึ้นเท่านั้น อย่าเสียเวลาไปกับคำดูถูก เพราะคำดูถูกเหล่านั้นไม่ได้ลดคุณค่าแต่ลดคุณค่าของผู้พูด ใช้พลังเงียบเพื่อสร้างสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถทำลายได้ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของคุณเอง 11. ความจริงไม่ต้องรีบพูดเพราะมันจะเปิดเผยตัวเองเสมอ ในโลกที่ความจริงมักถูกปกปิดด้วยคำพูดหลอกลวงและภาพลวงตา คนที่หน้าไหว้หลังหลอกมักเร่งรีบที่จะปิดบังความจริง หรือบางครั้งเราเองก็อยากเร่งรีบที่จะเปิดเผยความจริงเพื่อพิสูจน์ตัวเอง แต่ความจริงใจแท้จริงไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ และจิตวิทยาบอกเราว่า ความจริงมีพลังในตัวมันเองที่จะเปิดเผยโดยไม่ต้องบังคับ เมื่อคุณเลือกที่จะนิ่งเฉยในวันที่คนอื่นพูดปั้นเรื่องหรือเล่นบทสองหน้า คุณกำลังให้โอกาสเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ที่ดีที่สุด เวลาจะช่วยเปิดเผยทุกเรื่องราวที่ซ่อนเร้น เวลาจะเปิดโปงหน้ากากที่หลอกลวง และเวลาจะนำพาคนที่หน้าไหว้หลังหลอกไปสู่ความพ่ายแพ้ที่เขาสมควรได้รับ จงเชื่อมั่นในพลังของความจริงและเวลา อย่าพยายามเร่งรีบที่จะต่อสู้หรือแก้ต่างทุกเรื่องในทันที เพราะการเร่งรีบมักทำให้คุณพลาดจังหวะสำคัญ หรืออาจเปิดช่องทางให้เขาหลบเลี่ยง ในทางจิตวิทยาเราเรียกสิ่งนี้ว่าความอดทนคือพลัง คนที่อดทนคือคนที่สามารถมองภาพรวมได้กว้าง และเชื่อมั่นว่าความจริงจะไม่ถูกบดบังตลอดไป ยิ่งคุณนิ่งและรอคอยในความสงบ ยิ่งคุณมั่นใจในความถูกต้องของตัวเอง ความจริงก็จะเผยตัวเองอย่างช้าๆ แต่มั่นคง และไม่มีทางถูกปฏิเสธ ความจริงไม่ต้องรีบพูดเพราะมันจะเปิดเผยตัวเองเสมอในวันที่เวลามาถึง และในวันนั้น คุณจะไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีกเลย เพราะทุกคนจะเห็นความจริงด้วยตาของเขาเอง การนิ่งเฉยในวันที่คนอื่นพูดปั้นเรื่องจึงไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือการใช้ความเงียบเป็นพลังอำนาจสูงสุดที่ไม่ว่าใครก็ห้ามไม่ได้ ถ้าคุณได้ติดตามจนถึงตรงนี้สิ่งสำคัญที่อยากฝากไว้คือ ในโลกที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนของความสัมพันธ์ และการเล่นเกมทางจิตวิทยา โดยเฉพาะกับคนที่หน้าไหว้หลังหลอกนั้น การทำตัวเงียบๆอย่างมีชั้นเชิงไม่ใช่แค่ทางเลือกแต่เป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดที่สุด หลายครั้งที่เรารีบโต้ตอบหรือพยายามเปิดโปงด้วยคำพูดที่ร้อนแรง แต่ในความจริง นั่นคือการเปิดช่องให้พวกเขามีโอกาสหลบหลีก หรือแม้กระทั่งพลิกสถานการณ์กลับมาโจมตีเราในรูปแบบใหม่ ในทางตรงกันข้าม การนิ่งเฉยและรอคอยเวลาที่เหมาะสมคือการใช้ความอดทนเป็นอาวุธ เพราะเวลาจะเป็นผู้พิสูจน์ความจริง และคนที่หน้าไหว้หลังหลอกจะพ่ายแพ้ด้วยภัยของตัวเอง ซึ่งเกิดจากความไม่ซื่อสัตย์ความขัดแย้งภายใน และการกระทำที่ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง การเลือกที่จะนิ่งไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเลือกเดินเกมที่ได้เปรียบ เป็นการควบคุมอารมณ์และรักษาพลังชีวิตของตัวเองไว้ แทนที่จะให้ความโกรธหรือความผิดหวังเป็นตัวนำทาง นี่คือสิ่งที่จิตวิทยาสอนเรา ว่าคนที่มีสติรู้จักใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด และคนที่ไม่ตกหลุมพรางของคำพูดสองมาตรฐาน หรือการแสดงออกที่ปลอมแปลงจะเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริงในระยะยาว ยิ่งไปกว่านั้น การฝึกฝนความอดทนและการสังเกตการอย่างละเอียด จะช่วยให้คุณมองเห็นภาพรวมของสถานการณ์ได้ชัดเจนกว่า คุณจะไม่ถูกหลอกด้วยคำพูดหรือท่าทางที่สวยหรู และสามารถตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผลและรอบคอบในทุกย่างก้าว สุดท้ายนี้ ความสงบและความมั่นคงในจิตใจคือเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดที่คุณมี ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้มาจากการตะโกนเสียงดัง หรือการทำลายฝ่ายตรงข้ามในทันที แต่มาจากการเดินหน้าอย่างมั่นคงมีวิสัยทัศน์ และไม่ยอมให้ใครมาหลอกลวงหรือทำร้ายคุณได้อีก ดังนั้น จงใช้พลังของความเงียบ และให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริง ปล่อยให้คนที่หน้าไหว้หลังหลอกแพ้ภัยตัวเองไปตามวิถีของเขา และจงมั่นใจว่า ในที่สุดความสงบภายในใจ และความชัดเจนในวิธีคิดของคุณ จะเป็นเสียงตอบรับที่ดังที่สุด และชัดเจนที่สุดในเส้นทางสู่ชัยชนะของชีวิต